สกิลเด็กแรงหวานเจี๊ยบ มีปืนอัปเดตใหม่ฮะ เรียกได้ว่าโกงมากๆนะครับ จาก patch เก่าที่แทบจะไม่มีคนเล่นเลย เรียกได้ว่าน้อยคนมากๆที่เล่นปืนตัวนี้นะครับ แต่ว่าอัปเดต patch ใหม่มีแต่คนตามหาทั่ว map ถ้าตามหาไม่เจอก็ต้องซื้อครับ เพราะว่ามันโกงมากๆ นั่นก็คือปืน VSS นั่นเองครับ ปรับใหม่มาแบบโคตรรัว แล้ว damage ไม่ใช่ขี้ๆครับ คือแรงด้วยนะฮะ มันรัวถึงขนาดเรียกได้ว่าเป็นปืนชาร์จได้เลยนะ ยิงไกลก็ได้ ชาร์จก็ได้ โกงมากๆครับ ถ้าเล่นกับสกิลเด็กแรงเนี่ยโคตรจะโกง ถ้าเกิดว่าใครที่ reflex ไม่เร็ว หรือว่าปฏิกิริยาช้าเนี่ย ไปคุยกับลากมะม่วงได้เลยนะครับ ไม่ถึงหนึ่งวิฮะ เดี๋ยวนี้จะมาเล่นสกิลเด็กแรงกับปืน VSS แล้วกันนะครับ มาดูกันว่ามันจะโกงขนาดไหน มันจะโกงจริงไหม เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับ
ถ้าพูดถึงโนหนึ่งเรื่องเติมเกมแล้วก็ต้อง Richman Shop เท่านั้นครับ เติม Free Fire โคตรจะถูกฮะ เริ่มต้นเพียงแค่ สิบสอง บาทเท่านั้น มีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม แถมมีโปรลดหนักจัดเต็มตลอดด้วยนะครับ ถ้าเราเติมที่เว็บ Richman Shop เนี่ย หลังเติมมีเงินคืนนะ เพื่อที่จะสะสมนะครับ เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งหน้าได้อีก อยากเติมออนไลน์ก็ทำได้นะครับ มีทีมแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ อยากสัมผัสความคุ้มค่าเราต้องมาเติมกันที่ Richman Shop เท่านั้นนะฮะ
ผมว่านะ สกิลเด็กแรงแม่งเกลื่อน map แน่เลย เพราะว่าปืน VSS แม่งปรับใหม่มาแบบโกงจัดรัวมาก รัวถึงขั้นขนาดเป็นปืนชาร์จได้เลยนะ แล้วยิงไกล damage ไม่ใช่ย่อยๆนะครับ damage แรงใช้ได้นะฮะถ้าเล่นกับพวกเด็กแรงนะครับ
Okay.
โกงจัดนะครับ ปรับใหม่มา ถ้าเกิดว่าไม่ปรับนะผมบอกเลยว่ามีดราม่าแน่นอนปืนตัวนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคน reflex ไม่เร็วอ่ะทุกคนคิดดูดิ ไปคุยกับลากก็ม่วงเลยนะ ไม่ถึงวินะครับ คือมันรัวกว่าฟาร์มาร์อีกอะเพื่อนจะไปหอดูดาวแต่ว่าไม่น่าถึงนะครับ ต้องโดดไปแต่ว่ามีตัวลงกับเราฮะชิหายละหลังคาไม่มีปืนเลยเหรอ แบ่งกันเพื่อนแบ่งบ้านกันใกล้ๆมีนะ มีเท้าขึ้นกับเพื่อนนี่กูโดนแล้วได้ซองใหม่มาทุกคน มันตายไปแล้วนะ เอาข้างหน้าก็ตาย แสดงว่ามันเหลือสองตัว ผมว่าโดดหนีไปเมืองอื่นว่ะ มันมีไอ้วอลวางขวางตรงเนี้ย น่าจะโดดไปแล้ว มันโดดเข้าวงฟ้าครับ ผมตาม แค่นั้นแหละ เนี่ยมีมีมี น่าจะข้างบนนะผมว่า เสียงอยู่ทางขวานะครับ ข้างบน เช็คโดนก่อนว่ามีกี่ตัว เอ้ย มาแล้ว ดาวหนึ่งไปไหนหรอแม่สาวน้อยมีอีกครับทุกคน เนี่ยบนหัวผมเลย โดดมาปะก็น่าจะเคลียร์ได้แป๊บนึง เดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกัน บี เอส ผมขี้เกียจหา เหรียญมีแล้วก็ซื้อเลย มา ผมบอกเลยว่าโกงจะจัดโคตรรัว เป็นปืนชาร์จได้อ่ะ เสียงมันยิงอยู่บนหัวนี่วะ ปึ๊บ เนี่ย ดาว ตรงไหนกับเพื่อน เอาเพื่อนตายเลยเบอร์หนึ่งตายเลย ทำแม่งก่อนแล้วกันดู ดูความรัวดิ <laughs> เฮ้ยมีตัวลง เหมือนจะหลุดนะมันลงช้าๆแปลกๆหู โอ้ ดอกละสามสิบหกแล้วรัวขนาดนี้ก็ตายดิตายอย่างเดียวชูเพื่อนแป๊บนึง มีอีกไหมที่เติมเห็ดตลอดอ่ะมีเห็ดให้กินมีวงเขียวให้ใช้นะครับ คือเด็กแรงเล่นกันเพลินอ่ะ แพทเนี้ยผมบอกเลย ไปเข้าวงครับ เดี๋ยวไปบีมาเลยแล้วกันเฮ้ยมีตัวลงฝั่งขวา คาตูเพื่อน ตัวคาตูนะ สปีด เจอละผมเจอละผมเจอว่ามีรถมีรถ ยิงไม่ได้รถยิงเบานะ วี เอส อะ เฮ้ยเจอว้า ใจเย็นไว้รุ่น ดาวอู้ แรงเกิน หลังน่าจะเคลียร์แล้วนะเพราะว่าเพื่อนอยู่กันเต็มเลยถ้าไม่เคลียร์ก็ไม่รู้จะว่าไงละ มีตัว โอ้โห เกินไป ผมว่าเกินไปจริงๆทุกคน ผมเองก็โดนมาแล้วนะผมบอกเลย แม่งตั้งไอวอลแทบไม่ทัน ดูดิอันนี้ไม่มีใครรอดนะ ดอกยี่สิบกว่าว้าย ไปครับเนี่ยอีกนิดไป ดาว ทะลึ่งเหรอเราอะฮะมันมีตัวหนึ่งนะทุกคนนี่ไงมันมันชุบเพื่อนแบบ ชุบแบบพิเศษ แต่แบบนี้คนเห็นทั่วแมปน่าจะตายไม่น่ารอด นี่ไงไหนวอก่อน ผมติดยิงแม่งเลยแล้วกันเอาตายสวย เว้ย ดูดิเฮ้ย ผมว่าไม่นานน่าจะปรับว่ะทุกคน ปรับ วี เอส อะ วี เอส แม่งโกงจริงนะ คือมันรัวแล้วก็แรงด้วยอะใช้เป็นปืนชาร์จได้เลยอะ นี่ไอ้วอตรงขวามือนะ ไอ้วอเราปะ แต่ตรงนู้นไม่ใช่ไกลๆไม่ใช่ ยังไงมีตัว สวย มีตัวหนึ่งครับ มันไฟไปแล้วกันอยู่มาละ มาดิขอโทษเพื่อนขอโทษ <laughs> ปืนพี่รวบเอ้ยมันเยอะจังอะ มันฟ้า มันยิงดาวไปแล้วตัวหนึ่ง ลงพื้นได้ตัวหนึ่งครับ สามตัวข้างหน้า ผมซน เดี๋ยวนะ ปัญญาตรงนี้ตัวหนึ่ง ดาว มันขี่รถไปแล้วอ่ะขอรับนี้ก่อน ไกลมีอีก ลงรถครับ เบ่ง <laughs> ไม่ได้ลาดนะเพื่อนดู damage ได้ <laughs> เพื่อนหลายตัวแล้วเพื่อนคงจะเซ็งนะดู น่าจะมีนะพี่มาเพราะว่าวงเริ่มน้อยแล้วนะครับคนตั้งเหลือตั้ง สิบแปด สิบเก้าคน นี่ไง ยิงฝั่งนู้น ลงล้มตัวหนึ่ง เฮ้ยหมด โอ้ คืนนี้ไม่มีเด็กแรงนะทุกคน ไม่มีใครรอดนะครับหลังมา วีรชาร์จโชว์แม่งเลยดูดิ ความรัว คงไป โดนเพื่อนลัดคืนบ้างครับจังหวะนี้ ไป ข้างหน้ามีชิบหายแล้ว ลงก่อนเดี๋ยวโดนดักสลิงครับ มีตัวลงใหม่ สวย โอ้โหเจ็บ ปึ้ง ดาว เกือบแตก แม่งไปล็อกตัวดาวเป้าเบี้ยวเป้าเบี้ยวเลย เป้าเบี้ยว เอาชิบหาย เอาเพื่อนตายสองเหรอ เราต้องไปชุบก่อนทุกคน ต้องไปชุบก่อนมันเหลือสี่คนอาจจะตี้นึงก็ได้ต้องชุบก่อน เพื่อการันตีที่หนึ่งเดี๋ยวซื้อนี้ก่อน เนี่ยอันนี้ก็ช่วยให้เห็ดเต็มได้นะครับผม ทำให้ใครรถเล่นง่ายอ่ะ คือเด็กแรงเดี๋ยวนี้แม่งเล่นชิลจัดอ่ะ นี่พันยาใกล้ตัวหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องหนีอ่ะผมบอกเลย ถ้าโดนเปิดคือเตรียมตัวตาย เตรียมตัวคุยกับรากมะม่วงเหลือตัวเดียวตัวท้าย อยู่ไหนวะเอาอยู่กับเพื่อน หาใครแล้ว เฮ้ย โอเค โกงจัดทุกคน โกงมากเอาจริง <laughs> ยอมเลย ถ้าไม่ปรับนะผมว่ามีดราม่าแน่นอนครับ เฮ้ย คิดยังไงว่าทำไมถึงทำมาโกงขนาดนี้เด็กแรงก็หวานเจี๊ยบเลยดิ สิบห้าคิวเพื่อนอีกสิบสาม ยี่สิบแปด สามสิบสามคิวโอ้โห เดือดจัดเกมนี้ โอเคท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ